สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีจ้าแมลี่จ้า
อ่าจ้ะ อ่าหลังจากที่ว่าพี่โยไปทำงานกลับมาแต่วันนี้ก็วันพุธเลยแหละจ้ะ แต่ว่าพี่โยน่ะได้รับโทรศัพท์จากพี่ตั้งแต่วัน ศุกร์นะจ๊ะว่า
ทำไมไม่เอายาวเลยลูก
จะส่งมังคุดมาให้นะจ๊ะนี่ก็
นี่
พี่แกบอกว่าเก็บมาส่งมาตั้งแต่วันศุกร์ไปวันเสาร์นะจ๊ะเช้าวันเสาร์แล้วก็มาถึงพี่โยนี่ก็ วันอังคารที่ วันอังคารที่เท่าไหร่เนาะยี่สิบแปดนะจ๊ะเมื่อวาน <laughs> พี่โยก็ลืมวันนะจ๊ะเราจะมาดูกันนะจ๊ะว่าเป็นพี่ชื่ออะไรนะจ๊ะ อันนี้ก็
แล้วมาขุดเลย
ต้นค่อยๆขึ้นมา
จากพี่วลินทร์นะจ๊ะวงวิจารณ์
ยังมัน อืม มันลงไอ้นี่
ตำบลพับพาอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี นะจ๊ะอำเภอเมืองจันทบุรีจังหวัดจันทบุรีนะจ๊ะที่ว่าส่ง มังคุดมาให้พี่โยพี่โยก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะจ๊ะนี่แล้วก็ที่พ่อมาวานนี่นะจ๊ะวันที่ยี่สิบแปดพี่โยก็ ทักไปบอกว่ามังคุดมาถึงแล้วนะจ๊ะพี่แกก็บอกว่า พอดีเลยตรงกับวันคล้ายวันเกิดพี่พอดีนะจ๊ะพี่โยก็ ขออวยพรนะจ๊ะให้พี่วรินทร์นะจ๊ะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนจ้ะแล้วก็ โรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มีนะจ๊ะแล้วก็ให้ครอบครัวพี่มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกๆคนด้วยนะจ๊ะพี่โยก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะจ๊ะนี่
อืมมันไปตอนชีวิตมันได้เออหลายมือ
อาจารย์เดี๋ยวมาแกะดูกันนะจ๊ะว่า มังคุดนี่เป็นยังไงแต่ว่าพี่ แกก็บอกว่า
เก็บเอง
เป็นมังคุดอาจจะลูกเล็กนะจ๊ะแต่ว่าเป็น ต้นมัน เหมือนแบบอยู่มาร้อยปีแล้วนะจ๊ะ แกบอกว่ารสชาติอร่อยด้วยจ้ะ
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวพี่โยจะแกะให้น้องแก้มลองชิมนะจ๊ะ จะให้น้องแก้มให้ น้องแน่แล้วก็เมลี่ลองชิมดูนะจ๊ะ เมลี่ก็หวังจะทำดอกไม้นะจ๊ะ ไม่มาอวยพรไม่มาขอบคุณ เอฟ ซี เลยนะจ๊ะนี่นะ
กำลังจะทำดอกกำลัง ให้น้องแนนเขาสอนทำแบบใหม่นะจ๊ะนี่นะแบบนี้ ยังไม่ทำสักทีเลยจ้ะ
โอ้นี่จ้ะ
โอ้มีหน่วยใหญ่ด้วย
ลูกไม่ได้ว่าน้อยด้วยจ้ะนี่ลูกยังใหญ่เลยจ้ะพี่แกบอกว่าอร่อยด้วยจ้ะนี่นะเป็นต้นที่ว่ามันอายุร้อยปีแล้วร้อยกว่าปีแล้วจ้ะต้นมังคุดต้นนี้นะ นี่จ้ะ อ่าเดี๋ยวจะเอาใส่จานให้ น้องแก้มกับเมลี่ลองชิมดูนะจ๊ะว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนะจ๊ะนี่
มาชิมไอ้นี่ก็ก่อนเร็ว โอ้
วันนี้ก็กินก่อนที่ว่าจะ
ชิมละมุกเร็ว
ทำกับข้าวตอนเย็นนะจ๊ะ มาเด้อจ้านี่
มา
โอ้นี่
อะไรอีก
น้องแก้มลองชิมดูไหมจ๊ะนี่
อืม ไหนไหนน้องเจมมีดแล้วลูกเอามีดมาด้วยไหนมีดอยู่ตรงไหนล่ะยายจะได้ลองปาด
พี่บอกว่าส่งมาถึงพี่โยกับซุกพอดีนะจ๊ะเพราะตอนเก็บก็ยัง
ยังแบบตอนนานเลย ที่ถุงให้นี่เออ
ไม่ซุกนะจ๊ะยังเปลือกเขียวอยู่กับมาส่งถึงพี่โยกับซุกพอดีเลยจ้ะนี่โอ้ น้องแก้มต้องเอามีดปาดเอาเด้อลูก
น้องของยังไม่
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวลองชิมดูนะจ๊ะว่าจะอร่อยไหมนะจ๊ะนี่
ขอบคุณนะคะพี่สาวที่แสนดีไม่ใช่มึง
นะ
ร้านไม่ดีดูพี่สาวไม่ได้
ดูดู ดูดู
<laughs>
มาดูจ้ะนี่
เออว่ะ
หนูเอาหน่วยใหญ่
อ่านี่อ่าเดี๋ยวลองชิมดูเราบอก
หวานบ่คะ
หวานหวานหวาน
บอกเออหวานอร่อยดีไหมวะ
หนูกินเม็ดใหญ่
หวาน พอ
ใส่ถุงมือของมาฝนไปชิมมือเออ
ขอบคุณนะคะ
ไม่ชิมก็จะชิมมันเดียวนี่
อันนี้จะเดี๋ยวพี่โยขอชิมได้จะนี่จักลูกหนึ่ง
อ่า
จ้า
อร่อยไหม เออน้องเกมบอกอร่อยนะจ๊ะนี่
ให้ให้ยกโป้ให้เลย แม่ก็จะชิมคือกันแหละให้ดู
ไม่ได้กินนานแล้ว
หวานจริงๆเลยนะจ๊ะเนี่ย
เดินหลังกูมองดู
จ้ะเดี๋ยวไว้
ให้เอาช้างหน่อยมาเดินไงวะ
นั่งกินตอนกินข้าวหรือว่า
เอาลูกเอา
เวลาแมรี่นั่งดูทีวีอะไรก็ไว้กินเล่นกินอะไรได้จ้ะแล้วก็ตอนกินข้าวเย็นอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ
โอ้ตอนเจ็บนั่นยังไม่ตุกใช่ไหมลูก
ยังเลยพี่บอกว่ายังไม่สุก
อืม
นี่จ้ะ
อู้ขาวอย่างงาม
พี่โยก็ ขอขอบพระคุณพี่วลินทร์จากจังหวัดจันทบุรีมากๆเลยนะจ๊ะที่ว่าให้ความรักความเมตตาและเอ็นดูพี่โยส่ง
อืม
มังคุดมาให้กินนะจ๊ะนี่ ก็ถ้า หลายขนาดนี้ถ้าไปซื้อก็หลายบาทอยู่นะจ๊ะนี่ <laughs> พี่โยก็ขอบพระคุณมากๆจ้ะแล้วก็ขออวยพร วันคล้ายวันเกิดในวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมที่ว่ามังคุดนี่มาถึงด้วยนะจ๊ะว่าก็ขอให้พี่วลินทร์มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะจ๊ะอย่าเจ็บอย่าจนนะจ๊ะพี่โยก็ ไม่รู้จะอวยพรยังไงนะจ๊ะก็ <laughs> อวยพรแบบนี้เลยนะจ๊ะนี่
ไม่ใช่เป็น
พี่โยก็ขอให้พี่แกมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงคนในครอบครัวมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนั่นแหละจ้า
ไม่ได้อวยพรให้ได้เด้อจ้ะให้มีความสุขความเจริญความเจ็บอย่าได้ความใครอย่ามีจ้ะ
คืนมาแล้ว
ขอให้ได้รวยคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อจ้ะเด้อ
เคี่ยว อม
ที่ตรงผลไม้มาให้เมลี่กินจ้ะ
จะเดี๋ยวให้น้องแก้มให้แม่นั่งกินผลไม้ไปด้วยจ้ะเดี๋ยวก็รอไปดูว่าวันนี้แมรี่หรือว่าน้องแนนจะเป็นคนโชว์ฝีมือทำกับข้าวด้วยจ้ะเดี๋ยวไปรอดูกันนะจ้า มาจ้านี่มาดูแมรี่ทำอาหารด้วยจ้ะวันนี้หลังจากที่ว่าแกะ
สวัสดีจ้าเมลี่จ้า
กล่องของฝากจาก ที่จากจันทบุรีแล้วนะจ๊ะก็มาดูแมรี่ทำกับข้าวกันต่อเลยจ้ะ
วัตถุดิบที่ใส่ตู้เย็นไว้จ้ะปลาชนจ้ะนี่ เนี่ยที่ใส่ยังอยู่ดีมันเป็นแบบนั้นเลยเอาท่ามามาให้แม่ก่อนนิดแม่โอ้เอาเอานี่ใส่ก่อนได้แล้วแม่ใส่ นี่เมลี่ก็กาดใส่ตู้เย็นเอาไว้จ้ะ อันนี้เมลี่ก็จะใส่เครื่องก่อนด้วยจ้ะเด้อนี่ วางไอ้ปลาไปก่อนจ้ะ นี่จ้ะอันนี้เอาเอาใบไอ้นั่นในใบมะกรูดมะข่าตะไคร้เพิ่มนะจ้ะกระเทียมเดี๋ยวก็ไอ้พริกสดจ้ะอันนี้เมลี่ก็ใส่พริกแกงไปได้เลยจ้ะ ใส่ไปลงไปเลย อืม อันนี้ก็ผงนัวเนาะจ้ะเนาะ วันนี้เชิงหม้อใหญ่อยู่จ้ะจะใส่จักสองช้อนนี่จ้ะ หลาเยอะอยู่จ้ะ อันนี้ก็ ใส่ลงไปเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยไม่ดีกลัวจะมันจะนั่นเดี๋ยวค่อยตักใส่ไปเถอะ มีไข่ได้ดูไข่ อืม มีไข่ได้จ้ะ ใส่ลงไป
ปลาช่อนใครไปได้มาจากไหนนี่นะตัวใหญ่
อืม รอย รอยเพื่อนบ้านเขาเอามาให้ลูก เขาไปดักได้ก็เลยเขาเอามาแบ่งให้ตุ่ม อืมอ่าที่ใส่นั่นเองอุ้ย โอ้ยเมลี่ก็เพื่อเตเพื่อเต้นได้จะได้กินไฟเคยได้ดอกเมลี่โกน อ่าจ้ะอันนี้ก็ที่ปิดไว้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวรอดูเดือดอีกทีหนึ่งจ้า
ต้มปลาแมรี่ก็เดือดเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะนี่นะ
นี่ เดือดอักอักอักเลยจ้ะเมลี่ก็จะใส่ใบพักเนาะจ้ะวันนี้ใส่หอมผักชีแล้วก็มีแถมใบโหระพาด้วยจ้ะ เมลี่ก็จะใส่ไปหมดเลยเลยจ้ะ ต้มหม้ออีเหล่งเลยจ้ะวันนี้ มาเด้อจ้ะมากินไอ้ ต้มเป็ดปลาช่อนก้าเมลี่เด้อจ้ะเด้อ โอ้ก็น่ากินแต่จ้ะจ้ะ
มาจ้ะก่อนกินข้าวพี่โยพามาดูบรรยากาศกระท่อมที่ว่าเมลี่ ได้ ทำไว้เมื่อวันอังคารเด้อจ้ะนี่ ตอนที่พี่โยอยู่เวรนะจ๊ะนี่ ก็เลยวันนี้ก็มาฉลองกระท่อมใหม่ด้วยการมากินข้าวก็กระท่อมใหม่นี่เด้อจ้ะนี่ บรรยากาศนี่เด้อจ้ะนี่ โอ้นี่วันนี้มีเมนูอะไรมาฉลองกระท่อมใหม่เนาะนี่น้องเกม ฮะ
ต้มปลาค่ะ
ปลาช่อนจ้า
เออ
ปลาช่อน
ตัวใหญ่เลยค่ะ
โอ้นี่เด้อจ้ะ
บัวไปเริ่มเพิ่มเลยค่ะ
<laughs> ตัวเบลิ่มเฮิม
วันนี้เมนูจานเดียวเด้อจ้ะนี่
มากินต้มปลากันน้องแก้มเลยจ้า
นะจ้า อ้าว
น้ำที่ไปเก็บ
อืม
บีบมะนาวเลย
อ่า ที่พ่อเอาสองกาดเลยเนาะน้องแน่นค่อยคนด้วยลูกเออ
เปรี้ยวๆอย่างนี้หนูชอ
หนูชอบชอบในลูก
บ แค่บีบมะนาวก็
อันนี้ต้มยำปลาช่อนเด้อจ้ะนี่
เปรี้ยว
อ่า
มาเด้อจ้ะมากินข้าวกับพี่โยเด้อจ้านี่
เออ อยู่ในตะกร้าสีม่วงนั่นแหละ
มาจ้ามากินข้าวกับพี่โยเด้อจ้ะนี่ วันนี้แม่กับฉลองกระท่อมใหม่
ยายก็จะกินแต่น้ำคนมาดูกัน
มังคุดที่ว่า พี่ เอฟ ซี ส่งมาให้นี่ก็ หมดเรียบร้อยเลยนะจ๊ะก็แบ่งญาติพี่น้องกันกินได้แล้วก็ น้องแก้มน้องแน่แน่กินได้นะจ๊ะก็เลย
<laughs>
หมดตอนแรกว่าจะไว้มานั่งกินพร้อมกับ
เนี่ยใครมากก็แบ่งกันเลยจ้ะคนละสี่ลูกห้าลูกก็แบ่งกันชิมจ้ะ
ข้าวตอนเย็นนะจ๊ะนี่
แม่ช่วยด้วย
เอาชามมาไกลๆค่ะ
อืมเออเอามาแค่มากไก่ๆจ้ะลูกเออ
มาจ้ะพี่โยต้องมีถ้วยสำรองไว้สดน้ำด้วยจ้ะนี่
นะ
ชอบชอบซดน้ำวันนี้ป๋าหรือ
นี่ก็เลยให้แมรี่นั่งเก้าอี้เลยจ้ะแต่ไม่ต้องมานั่ง
น้ำจะไม่
ไอ้
น้องแก้มเอาจจานนานู่นมาให้ยายเถอะลูก
ขัดสมาธิบนนี่นะจ๊ะ
จะ
เออเอามาลูกมา เดี๋ยวจะได้มาใส่กลางมันได้ลูก เออมาวางตรงนี้ลูกเออไว้ใส่กลางมัน
อืม
อืม
มีแรงเลยจ้ะนี่
มัวแต่ไปโชคนี่
มาเด้อจ้ะเด้อมากินต้มปลากับแมรี่เด้อจ้ะนี่ ปลาช่อนก็ตัวใหญ่นะจ้ะเขาได้มาเขาก็เลย ได้มาเออแบ่งให้จ้ะ
ตัวใหญ่จริงๆนะจ๊ะนี่
เขาแขนน้องแก้มมันเลยจ้ะนะ
อาน้ำ
อืม
ฮะ
เขาแขนน้องแก้มเลย
นี่ นี่
นั่นนั่นเด้อ
ตุ่มแข็งแข็งเลย
อืม
เห็นไหมเนี่ยตามัน
ทำอะไรอ่ะ
อืม ยายโรนเบื่อโอ้ยโรนกูเข้าก็เอง
อืมมานั่งจ้อง
ฝนไม่ตกสองสามวันก็โรนในขนาดดินเปียกกันมันแทนที่จะเย็นมันก็ยังโรนเอาอยู่เหมือนเดิมเนี่ยจ้ะ จากทางบ้าน เอฟ ซี โรนคือก็บ้านแมรี่ไหมนี่
มามา
อืมเอามันลูก
นี่จ้ะยาที่บอกเลยจ้ะว่า ถ้ามีต้มยำที่ไรก็น้ำหมดก่อนตอนนะจ๊ะนี่
ถ้ามีแกงเป็นน้ำเป็นต้มมีน้ำ
มันเย็นดีได้มาออก
น้ำหาย น้ำหายแล้วจะตาย ใช่ไหมยาย
จ้า
พอมานั่งข้างนอกไม่ต้องเปิดพัดลมมากก็จะเพราะว่าอากาศลมมันเย็นพัดมาได้จ้ะ แก้มกลุ่มดูอะไรลูก
ดูไข่ดูเนาะ
<laughs> ดูไข่มันมีแค่นั้นเหรอลูกแค่มันมีตัวเดียวลูกที่ไข่อะ
ตัวไหนอะ
มันแตกเลยมั้ง
มันแตกไหมลูก นั่นเมนไหมอันนั้น
นี่เลย
มันก็ยาวกันดอกเดนน้องเน่น
อืม แต่จักมาไหมล่ะ
ได้ได้ตักมาอยู่
จับมาให้หนูนี่
เออก็นั่นแหละเด้
<laughs> โอ้ตื่นเต้น
เห็นไข่ปลาตื่นติ่นอยู่เลยจ้ะตักไปให้มันมืดเออตักให้มืดนั่นแหละ เออนั่นอุ้ยดูดู
มันคืออะไรอะ
พุงปลา
พุงมันก็โรยดูกินเลย
มานั่งกินข้างนอกก็รถจะพลุกพล่านหน่อยจ้ะเข้ามายกรถไปไปน้อย
ลุกไป
รถเสียหรือเปล่า
อืมสงสัยหลุดเสีย
หนูไม่กินยายเอาไหม
อ่ะเอา
แม่ห่วงตัง
แม่กินเนี่ยนมแน่นะไม่เราลูก
ตอนนี้ชอบแม่กิน
แม่ไม่กินหรอ
แต่พูดถึงเรื่องนะแม่กุ้งไม่เคยกินก็แล้ว ถ้าไปได้แช่เด็กถูก
ทั้งน้ำเปล่าทั้งน้ำต้มปลาเลยจ้ะ โยอิมนี่คือ อิ่มน้ำต้มปลามากกว่าหรือว่าจะ
ยาย พ่อพ่อก็ชอบกิน
<laughs> อืม แต่ทำน้ำยาน่ะอร่อยนะใส่
น้ำยาป่า
ใช่
หนูไข่หนูได้ไข่มาหนูก็ว่าวันหนูตอนเข้าหนูก็
ลูกไปไหนนะลูกไปนี่ใครหายดิดิ
อะไรคะ
ถ้าลูกไปไหนหรอกใครหายเลยนะน่ะ
แม่ไข่หายอ่ะ
นี่ก็ได้ให้แมรี่นั่งเก้าอี้ย่อนขาไปด้วยนะจ๊ะแล้วก็
<laughs>
ถ้า มีเก้าอี้สูงกว่านี้ก็ยังพอหาโต๊ะหาอะไรมาวางได้อยู่นะจ๊ะ
น้ำก็กินเมื่อวันสองกระติกใหญ่ยังไม่พอกันกินเลยจ้ะนี่นะน้ำ มันแต่น้ำกัน
มานั่งข้างนอกก็ <laughs> เสียงรถอาจจะ พลุกพล่านหน่อยนะจ๊ะเพราะว่าช่วงเย็นนะจ๊ะ
มาน้องต้นจ้า
ขอโชคค่ะกับหลังหันค่ะ
มาบัดดีครับ เอฟ ซี บางวันลูกไม่กินก็ พอนุ่มรอแล้วเอาการของยาย
ที่ว่าเมลี่ทำไมถึงทำกระท่อมอันนี้อันใหม่นะจ๊ะเพราะว่า อ้าวน้องต้นกามานี่ กินข้าวมายัง
<laughs>
น้องต้นกากินข้าวเรียบร้อยนะจ๊ะ ที่แมรี่
มาจากโรงเรียนเหนื่อย
ทำกระท่อมนี่เพราะว่า กระท่อมของนาน่ะก็อยู่หน้าบ้านนู้นนะจ๊ะหน้าบ้านนานะจ๊ะที่นี่มันไกลเวลา อยู่กับคงกับเขาไปนั่งกินอะไรเงี้ยจ้ะมันก็เชิงจะเดินไกลนะจ๊ะเราก็ยกของหลายรอบหลายนะจ๊ะก็เลยทำใบหน้าบ้านก็เวลาก็ขนออกมาเลยอย่างงี้นะจ๊ะ นี่น้องก็กล่าวกินข้าวอาบน้ำเรียบร้อยแล้วจ้ะมารอรับแม่
ไข่ปลาจ้าเลย ปลาอร่อยมากเลย
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อืมอืมหนูหนังคือดีลูกอย่างนี้มัน
โต๊ะนี่ก็เป็นโต๊ะที่ว่า
อืม
แมรี่ให้เขาทำให้ที่ว่านั่งอยู่ กระท่อมตรงนู้นแหละจ้ะที่ว่าไปปอกนอโจดอะไรเวลานั่นก็
ปลาโชคคะ
จ้า
ปลาโชคตักน้ำทีที่เหรอคะ
ป่าทางไงทำไมเกรงใจป่าก็ยกโซดไปดิ
ไปตัก
อืม
ต้นกล้าไปไปตักไอ้แต่น้ำมันใส่ถ้วยมาให้ยายถุงไปทำลูกเขียวเด้อลูกเด้อได้มาอยู่อันบ้างตรงนั้นเลยลูก
มีน้ำด้วย
รอยใจพักอยู่ลูก
ถึงฟัน เขาออกเลย หนูจะถ้าหนูลุกไปไหนไข่ปลาจะหายไหมเนี่ย
หายลูกยายนี่เด็จะเอาเป็นคนเหล็กเลย
ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> ต้องไม่ลูกนี่
แก้ม อะไรหายไป
ฮะ
อะไรหายไปคะ
ไข่ อ๋อหัว เวชาแม่ไง เอาไว้ให้น้องไอ้กระดูกไว้ให้น้องจอย
มาเด้อจ้านี่มากินข้าวด้วยกันด้วยจ้ะต้มยำปลาช่อนสูตรแมรี่เด้อจ้ะ
ให้ ให้ไว้ปาด
น้ำใสไหลไหลที่เลยเอาตอนน้ำนัวจักทีจ้ะ
มังคุดก็อร่อยด้วยจ้ะไม่มีลูกเสียลูกอะไรเลยจ้ะกินได้ทุกลูกเลยเด้อจ้ะอร่อยดีได้สมกับที่ว่าพี่แกบอกว่าอร่อยนะจ๊ะเป็นต้นที่ว่าอายุร้อยปีเลยที่ว่าพี่แกเก็บมาให้จากสวนของพี่
ขนาดนั้นยังเป็นหน่วยอยู่เลยน่ะโน่นานเลยยังเป็นหน่วยอยู่นะ
ที่วลินทร์จากจังหวัดจันทบุรีนะจ๊ะ
หน่วย
หน่วย
หน่วยใหญ่อร่อยมากเลยค่
หน่วยใหญ่
<laughs> หน่วย
ะ
<laughs> เขาเรียกลูก
<laughs>
หน่วยใหญ่นี่ หน่วย
หนูพูดไม่ชัด
เมลี่ก็จะอิ่มแต่น้ำนี่แหละนี่ อร่อยจริงๆน้ำ
แม่เวลามากินของที่แม่ต้องให้เขา
ไหนลูก เออ เออเอาน้ำมาเพิ่ม เอาไว้ให้ประจุกตูดอีกอืม
อืมอืม อืม
อืม รีบเลยเออ
อืม
ให้ชิม แม่ให้ชิม
กินเลย ถ้าชิมก็ต้องชิมเมื่อนั้นเลย
ปลาปลาเด่นปลาโถดปลาหมูขาวปลาไอ้กันจะไข่มากมากมันกำลังไข่นะจ๊ะ อันนี้สามตัวแล้วมันไข่อยู่ตัวหนึ่ง
นั่นแหละเมลี่ว่าผักเสียนดองหลายจะหายไปไหนหมดเลย
โชค ยาย
อย่าบอกนะว่าขายหมดแล้ว
ยายสามารถเอาผ้า
อันที่หลังนี่ก็แบ่งเข้าน่ะลูกแบ่งกันกิน
ได้
แบ่งเพื่อนบ้านกันนะจ๊ะ อันสุดอันที่หลังนี่ไม่ได้กินไม่ได้เอาไปขายหรอกจ้ะ
เราได้กินรอบเดียวมันเดิมเลยจ้ะ
ยายคะสามารถเอาผ้าม่านมาติดแล้วก็ทำเป็นบ่อนนอนให้ไปเฉิกนอนได้
ไม่ให้ป่ามนอนนอกบ้านแล้วเนี่ย
<laughs> จะให้นอนนอกบ้านซะแล้ว
ให้นอนนอนกับหนูและแข่งโกนกัน
โอ้จะนอนแข่งโกนกันนี่เจ้ะ
ใช่
ใครจะชิงเข็มใช่ไหมลูก
แม่อยู่บ้านพ่อชนะน่ะ
โอเคนี่
ใช่ ดัง สนั่นเลย
อืมอร่อยด้วยจ้ะเนี่ย
เขา แม่จ๋าหนูเข้า
ยุงไหม
มียุง ยายขายายระวังเป็นตุ่มนะ
มันไม่กัดยายค่ะ
เพราะยาย
มันไม่หอมยาย
เหงื่อ เหงื่อยาย
ใช่ มาเด้อจ้าเด้อใครยังไม่กินข้าวเย็นก็กินพร้อมกันเด้อจ้า น้องตุ่มกากินแต่พ่อนี่คือพ่อกินยังน่ะลูก
โอ้ยยังไม่กิน
หืม
พอยังไม่กิน
เออพ่อรอต้มปลาหรือวะ อือมาแบ่งจะคำใช่ไหมน่าเลยแม่ไม่บี้แล้วลูก โอ้แข็งเดาะเลยเอาหนูเอาหน่อยอืมให้แม่เอาแม่เอา
ให้แม่
อืมมัน
อร่อยด้วย
มังมัง
ทำไมเค็มผ่านหลายมือ
แค่สองมือเอง
<laughs>
ผ่านมือแม่ด้วย พอมือแม่ก็จับ
อืมเป็นสามมือแล้วลูกเนาะ
ใช่มือแม่ก็จับอ๋อฟ้า
อร่อยทั้งน้ำเปล่าอร่อยทั้งน้ำ ต้มปลาเลยจะยังที่บอกเลยจะเลย จักอิ่มอะไรกันแน่เด้อจ้ะนี่
<laughs>
หนูจะอิ่มน้ำนี่ อืม
เป็นอีเมนันมากกว่าดอกลูกกันนะน้ำต้มปลาเนี่ย
ปีนี้เขาได้แต่ปลาตัวใหญ่ๆกัน
น้ำมันซึ่งแห้งหลายเนี่ย ต้องว่าไปบานเนี่ยเขาบอกได้หลายเด้อจากวานแหนี่นะ บางทีชาหนึ่งนี่เขาบอกเป็นสิบกิโลเลยจากวานแห
เขาว่าสระไหนก็ไม่ได้วิทย์ไงน้ำฝนมาก่อนเขา
ใช่
อืมไปชอบ
ไม่ได้สูบสระกัน เขาเลยมันก็จะออกเยอะ หาเด็กหน่อยไปหา ส่องแทงกลางคืนยังได้ตัวละสามสี่โลน่ะ
ไม่เห็นประทวนบอกวันนั้นนี่ว่าอยู่บนถนนน่ะ
ก็
เอาละจ้ะคลิปนี้ก็จะไปแค่นี้จ้ะพี่โยก็อิ่มเรียบร้อยก็เดี๋ยวให้แม่ให้น้องแก้มให้น้องแนนนั่งและเล่นไปเรื่อยๆนะจ๊ะ พี่โยก็ขอขอบพระคุณพี่วลินทร์จากจังหวัดจันทบุรีมากๆเลยนะจ้าที่ส่งมังคุดมาให้พี่โยแล้วก็ครอบครัวได้กินกันอร่อยจริงๆนะจ๊ะพี่โยก็ขอบพระคุณมากๆเลยจ้า พี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนนะจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าแมรี่ก็ขอให้ มีความสุขเด้อจ้าเด้อวันเกิดนะจ้ะ ให้รวยๆเฮงๆปังๆนะจ๊ะ